ว่าเป็นในเรื่องของ กฎหมายจารีตประเพณีนะครับซึ่งมันมันควรจะไม่มีแล้วไหมอ่ะกฎหมายจารีตประเพณีในประเทศไทยครับคุณก็ต้องใช้กฎหมายเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมีบับหกกฎหมายครอบครัวและมรดกแล้วทำไมถึงถึงไปใช้จารีตประเพณีและและหนักไปกว่านั้นจะขอใช้ทั่วประเทศด้วยเนี่ยตรงนี้ครับถึงไปยื่นคัดค้านครับเหมือนกับว่าจะขอขอเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับอ่านี่บอกว่าสรุปโพสต์ สรุปรูปปืนสรุปโพสต์ใช่ไหมก็ก็ให้ดูแล้วไม่แหกตาดูแล้วครับรูปปืนไม่เมื่อกี้ก็โพสต์นะครับแต่โพสต์เมื่อปีหกห้าก็อธิบายไปแล้วไม่แหกตาดูครับ เออพวกนี้มันก็แปลกเลย โพสต์นะครับรูปปืนไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับโพสต์รูปปืนเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ไปโพสต์ข่มขู่ใครก็คือมันสวยดีครับก็เลยเอามาโพสต์อ่าแล้วก็ว่าจะซื้อเพิ่มด้วยนะครับซื้อเพิ่มอีกสัก สองกระบอกอ่าแต่ตรงนั้นมันเป็นของเพื่อนนะครับอืมจะจะซื้ออีกสักสองกระบอกนะครับน่าจะดูเป็นเอ่อน่าจะเป็นก๊อกกระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นซิกกระบอกหนึ่งมาจับถนัดมือหน่อยนะครับอืม ที่สภาทนายความเขาก็มีให้ให้ให้ซื้อนะครับตอนนี้ก็คือมันมีการเสนอขอให้ทนายความพกปืนได้เนี่ยก็คือก็อยู่ในกรรมาธิการนะครับไม่รู้ว่าคุยไปถึงไหนแล้วนะครับก็จากเหตุการณ์นี้ก็ขอเรียกร้องให้ทนายความเนี่ยได้มีสิทธิ์พกปืนได้นะครับเพราะว่าอยู่ท่ามกลางทำงานเกี่ยวกับข้อหาคดีความแล้วก็ต้องก็ต้องเดินทางตลอดนะครับ ไอ้ไอ้นี่อะไรไอ้นพพันธ์บอกว่าอะไรนะปากอยู่แต่อย่างนี้บล็อกไปเลยกันนะน่ารำคาญไม่มีเหตุผลอะไรมาชี้แจงก็ บล็อกทิ้งไปเลยตอนแรกบล็อกก็เอากลับมาใหม่ รู้ทนายจริงหรือทนายปลอมใส่เอาภาพชุดคุยมาโพสนะครับยังสืบตัวตนไม่ได้นะครับบล็อกไปเลยแล้วกัน อ่าโพสต์รูปปืนรูปปืนมันก็ต้องดูรายละเอียดนะในการโพสต์รูปปืนเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูรายละเอียดว่าเราโพสต์เรามีเจตนาอะไรนะครับเรามีเจตนาเพื่อจะข่มขู่คนหรือเปล่าหรือว่าเราโพสต์อะไรแล้วปืนมันมีเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องไหมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าประชาชนโพสต์รูปปืนได้นะครับแต่ว่าการโพสต์รูปปืนมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยเราก็ต้องดูที่เจตนาและข้อความประกอบนะครับ ต้องเท่านั้นเองอย่าไปเข้าใจผิดไปคิดเห็นในแบบนั้นนะครับ นะครับก็สรุปแล้วก็คือที่เขาไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมวันนี้ก็ ฟ้องครับ ก็ต้องฟ้องไปอีกอ่า ก็ปัญหาผมก็บอกแล้วไงทางลูกความนะครับว่าคือคุยกับผมปัญหาจบแต่นี่คือเลือกใช้วิธีการที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้วิธีการที่มันไม่ไม่ถูกต้องนะครับต้องการที่จะใช้เวทีแบบนี้อ่าก็ชัดเจนนะบอกว่าไม่ให้เงินก็ยังไงเขาก็ใส่ซองให้เงินอยู่เขาคงมาคิดว่าเดินทางมาแล้วมาแถลงข่าวทำให้ผมเสียหายแล้วรับเงินใส่ซองกลับบ้านจบไม่จบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากคุณไปคุณไปแฉผมหน้าสื่อไปแถลงหน้าสื่อแล้วหลังบ้านจะมาเคลียร์หลังบ้านเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันนะครับอ่าอันไหนอันไหนที่เป็นปัญหา ตามรูปคดีก็แก้ไขปัญหากันกันไปว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะครับในส่วนไหนที่ทำให้ผมเสียหายมันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่จะดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้นะครับมันไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้องมันไม่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ได้ตรงจุดนะครับครับ อ่าแล้วรูปที่นั่งหมูคืออะไรอ่านั่งหมูก็คืออันนั้นก็เป็นหมูป่านะครับหมูป่าในพี่น้องเราชาวพุทธปีหมูก็คือปีกุลนะครับอ่าเป็นปีกุลที่หน้ากระทรวงมหาดไทยก็มีศาลหมูนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณก็มีเหรียญซึ่งผมเคยโพสต์ไปว่าใครมีเหรียญเรื่องขี่หมูก็เอามาให้บูชาได้นะครับผมว่า เป็นเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นในเทพนิยายนะครับก็มีนะครับแล้วก็ที่พวกหัวข้างบนนั้นก็คือเป็นนักบุญนะครับนักบุญนักบุญพวกที่เกี่ยวกับประเทศทางทางอีสานเขาก็พกหัวเยอะแยะนะครับพวกหัวมันร้อนไงเขาก็เอาขี่หมูกลางแดดเขาก็เลยพกหัวมันเลยร้อนนะครับมันไม่ใช่เกี่ยวอะไรก็ไม่ได้มีข้อความอะไรที่บอกว่าเป็นเป็นเกี่ยวกับอีกศาสนาหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าพยายามโยงนะครับอย่าพยายามโยงเพราะมันมันโยงไม่ได้หรอกครับคือมันไม่ มันไม่ใช่นะครับผมก็แสดงเจตนาชัดเจนอยู่แล้วว่าการที่ผมมาโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอื่นคือเรื่องของข้อกฎหมายและกฎระเบียบเท่านั้นนะครับในเรื่องของที่จะไปเหยียดศาสนาอะไรไม่มี ไอ้พวกที่ออกมาเรียกร้องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เวลาพระถูกกระทำน่ะถามว่าพวกนี้เคยมาเรียกร้องให้ไหมนะครับมีแต่จะซ้ำเติมมีแต่จะตำหนิพระนู่นนี่นั่นนะถามว่าไอ้แบบลักษณะแบบนี้นะครับอืม มันไม่ได้นะครับมันไม่ถูกต้องนะครับอันไหนที่มันถูกผมก็ว่าไปตามถูกอันไหนที่ผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดอันไหนที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องเอ่อที่เหตุที่ผมมีคำพูดขอโทษมาว่าโอเคถ้ามันทำให้คุณเข้าใจผิดคุณก็คิดใหม่นะครับอ่าอะไรก็ตามแต่ที่มันมันมันไม่ใช่เราก็อย่าพยายามไปโยงนะครับเราก็ เราก็พยายามอย่าพยายามไปโยง อะไรต่างๆที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะครับเราจะไปโยงอย่างนั้นคือคนที่โยงก็หมายว่าพยายามจะหาเหตุนะครับพยายามจะหาเหตุมาเพื่อที่จะเอาผิดให้ได้นะครับอืม อันนี้บอกว่าหาคดีที่เป็นประโยชน์บ้างไอ้หนูก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ท่านนะครับอืม เอ่อรับว่าความเริ่มต้นกี่บาทอันนี้ไม่บอกครับ บอกไม่ได้เขาไม่ให้ประกาศค่าว่าความนะครับ มันก็แล้วแต่รูปคดีนะครับแล้วแต่เรื่องแต่ราวนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอ พอโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคลิปที่ผมไปยื่นกฎหมายอิสลามก็หายไปนะครับเพราะคนนี้เขากลัวนะครับเขากลัวว่าเรื่องพวกนี้จะกระจายเขากลัวคนจะรู้ ว่าสิ่งที่เขายื่นเสนอนู่นนี่นั่นมันมีอะไรบ้าง ครับวันนั้นที่ เนี่ยกลุ่มอปปสไปแถลงหน้า ช่องทีวีที่เป็นข่าวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะไป สื่อก็จะตัดเอาเฉพาะที่เรื่องของหลวงหลวงพ่อพระครูนะปีนต้นเสาแต่ที่เขาแถลงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดประเด็นยี่สิบเอ็ดข้อเกี่ยวกับเรื่องเรียกร้องข้อกฎหมายอะไรต่างๆอ่ะไม่พูดถึงนะครับเนี่ยเนี่ยแปลกไหม แปลกไหมครับอ่าไปโหนกระแสกี่โมงมาเลยครับโหนกระแสผมก็บอกแล้วไงว่าถ้าโหนกระแสกล้าทำเกี่ยวกับเรื่องการสร้างมัสยิด ว่าเอาเงินที่ไหนไปสร้างแล้วทำไมเมื่อสร้างมัสยิดสามแห่งแล้วต้องให้มีคณะกรรมการประจำจังหวัดเก้าไม่เกินสามสิบเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าเนี่ยทำไม และทำไมต้องมีพรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์ในเมื่อมีพรบท่องเที่ยวคุมอยู่แล้ว อ่ากล้าทำไหมล่ะครับไอ้โคกที่บอกว่าไปเอากล้าออกโหนกระแสไหมล่ะแล้วโหนกระแสกล้าทำเรื่องนี้ไหมการสร้างมัสยิดและกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกเนี่ยทำไมต้องขอใช้ทั่วประเทศและดะโต๊ะเนี่ยเทียบเท่าผู้พิพากษาจริงไหม แล้วแล้วทำไมคุณไปเขียนว่าต้องบรรจุเข้าไปแล้วต้องสอบไหมแล้วต้องจบเนไหม ดะโต๊ะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนี้คือมีอยู่แล้วในศาลที่เป็นพื้นที่ของที่กฎหมายบังคับใช้อยู่เนี่ยคุณจบเนไหม จบอะไรมาแล้วได้สอบเข้าไปไหม แล้วมีโควต้าอะไรบ้างมาตีแผ่ไหมล่ะอ่ามาเลยโหนกระแสที่ว่าโทรมาบ่อยๆอ่ามาเชิญผมไปออกตรงนั้นตรงนี้คุณว่าว่าผมไม่กล้านะครับ อ่าคุณกล้าทำเรื่องนี้ไหมคุณตั้งหากที่คุณไม่กล้า เพราะฉะนั้นอย่ามาเอาคำนี้มาพูดกับผมว่ากล้าไปออกไหมผมกล้าไปออกทุกสำนักแหละครับถ้าทำเรื่องนี้ไอ้เรื่อง ทะเลาะชาวบ้านทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอย่ามานี่เลยครับมันมันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ นะครับ แต่ถ้าทำเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ตาฮาลาลเนี่ยอ่าคุณเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเป็นเอกชน แล้วเก็บตาฮาลาลไปเสียภาษีไหมค่าฮาลาลเนี่ยครับกล้าทำไหมล่ะครับ กล้าทำไหม อ่า นี่แหละครับ อ่ะเนี่ยพอพอบอกว่าให้ทำเรื่องนี้ก็เอ่อเงียบเห็นไหมไม่กล้ามาไม่กล้ามาท้าว่ากล้าไปออกกระแสไม่กล้าสิครับ อ่าส่งไปถึงหนุ่มกรรชัยเลยว่ากล้าทำเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยพูดชัดๆเต็มๆนะครับ อืมพูดเต็มๆเลยว่ากล้าหรือเปล่า นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครบประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะไปร้องเรียนทำให้ผมเสียหายคือผมมองว่าอันนี้ความคิดผมนะผมสันนิษฐานว่าเขาต้องการต่อรองทางคดี มันต่อรองอะไรกับผมไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นข้อมูลที่มันไม่ตรงนะครับคือคือเคสของผมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเช่าซื้อมันไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนั้นนะครับมันไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรเลยที่ที่จะมาทำแล้วการที่เขาไปร้องเรียนไปไปเผยแพร่แบบนี้มันก็ทำให้ผมเสียหายผมก็ต้องฟ้องนะครับ อืมแล้วจะมาร้องไห้ไม่ได้นะอ่าคือพี่ผู้หญิงที่เป็นคนค้ำอ่ะก็ ไม่บอกลูกอ่าทั้งทั้งที่แชทไลน์ก็มีมีหมดนะครับแชทไลน์ก็มีหมดติดต่อได้ตลอดแต่กลับไปให้ลูกสาวไปแถลงข่าวกับท่านประธานคนสวยก็อันนี้คือมันอยู่ในความรับผิดชอบของของของพี่นะอ่าแต่ถามว่าผมคุยได้ไหมผมคุยได้อยู่แล้วนะครับอ่าก็คุยกันเคลียร์ปัญหากันไปอ่าส่วนที่เรื่องไปทำให้ผมเสียหายก็ต้องรับผิดชอบนะ บอกได้เลยส่วนที่มากล่าวหาผมผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เป็นไปตามนั้นพูดไม่หมดพูดไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้ด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดด้วยนะดูถูกศาสนาทำไมครับไม่เคยดูถูกศาสนาครับ ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยดูถูกศาสนาแต่ผมตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายและก็เรื่องคำสอนคุณเคยไปดูไหมว่า ประเทศไทยมีกี่ศาสนาและศาสนาแต่ละศาสนาสอนอะไรบ้าง ผมว่าโพสต์รูปปืนไม่ดีกับเยาวชนอย่างนั้นคุณก็ไปยกเลิกกีฬายิงปืนสิครับถ้าบอกว่าโพสต์รูปปืนไม่ดีกับประชาชนคุณไปคุณไปบอกกระทรวงการท่องเที่ยวนะให้ยกเลิกกีฬากีฬายิงปืนไปเลยครับ กีฬายิงปืนเนี่ยถ้าบอกว่ารูปปืนไม่ดีกับเยาวชนเนี่ยคุณไปบอกทททเลยครับ มึงดูถูกศาสนาและเหยียดเพศมึงพูดเองกูไม่เคยพูดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เคยถูกดูถูกศาสนาแล้วก็ไม่เคยเหยียดเพศใครด้วยนะครับเพียงแต่เป็นการพูดเตือนสติให้เขาได้สำนึกในการกระทำเกี่ยวกับเรื่องของ แพรรี่นะนะแล้วก็เรื่องดูถูกศาสนาก็ไม่เคยครับไม่เคยดูถูกใครนะครับผมไม่เคยดูถูกใคร ฟันแตกไหมไม่แตกครับแต่คนที่ทำร้ายผมก็คือ โดนฟ้องคนละสองคดีครับก็คือหนึ่งคดีทำร้ายร่างกายร่วมกันทำร้ายร่างกายสองนะครับคือแยกฟ้องเลยนะสองดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้วก็หมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าในจังหวะที่แยกออกจากกันน่ะเขาก็ด่าผมทั้งสองคนเลยนะครับก็ต้องโดนฟ้องไปอีกนะครับแล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่คุณทำมาหากินในแบบเทาๆของคุณนะนะคุณก็จะต้องโดนตรวจสอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ที่คุณมาทำร้ายผมเนี่ยคือมันไม่ได้คุ้มกับชีวิตอะไรของคุณเลยนะครับแล้วมันแสดงให้เห็นถึงความป่าเถื่อนของพวกที่ไม่สามารถที่จะเอาชนะ คนที่เห็นไม่ตรงกันหรือคู่ต่อสู้เนี่ยคือพวกที่ใช้กำลังเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่พ่ายแพ้เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาชนะ คู่ความในคดีหรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยโดยเฉพาะกับผมเนี่ยไม่สามารถเอาชนะผมได้เอาพูดตรงๆเลยไอ้พวกเนี้ยคือมันเป็นพวก ถ้าจะเปรียบเสมือนเสมือนหมารอบกัดก็ได้คือไม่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 กัดต่อหน้า มันไม่สามารถเอาชนะผมด้วยวิธีการที่ขาวสะอาดและถูกต้องได้ทั้งๆที่ผมเนี่ยคือใช้กระบวนการทางกฎหมายมาโดยตลอด กฎเกณฑ์ของสังคมว่าอย่างไงผมว่าอย่างนั้นนะครับเขาพูดไม่จริงผมก็เอาโซเชียลออกมาโต้เขาฟ้องผมก็สู้คดีเขาพูดผิดผมก็ฟ้องผมไม่เคยที่จะไปใช้กำลังอะไรกับเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่พูดหรือใช้กำลังในลักษณะนี้เขาเรียกว่าพวกที่พ่ายแพ้ที่ไม่สามารถใช้เครื่องมือที่ถูกต้องเนี่ยเอาชนะได้ก็เลยต้องใช้กำลังก็เท่านั้นเองคือความพ่ายแพ้มันเกิดกับพวกคุณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือสังคมเขาก็รู้เองนะครับเขาก็รู้เองไม่ได้ใช้กฎหมายพร่ำเพรื่อครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟ้องมั่วซั่วผมก็จะดูแต่ละประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับผมแล้วก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องศาสนาทำให้ศาสนาเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธาต่อชาวพุทธยังไม่พูดบอกว่าสร้างศาลาลงธรรมวิหารใหญ่โตให้หมามันดึงเขาขี้กากอย่างเงี้ยไอ้ลักษณะแบบนี้ถ้าเขาไม่พูดไม่มีปัญหาคุณจะสอนธรรมะอะไรคุณก็สอนไปนะครับคุณสอนไปเลยแต่คุณอย่าไปดูถูกกองบุญของคนอื่นเขาเขาจะนั่งสมาธิที่ที่ไหนก็มันก็เรื่องของเขาเขาจะไปทอดพระป่าทอดกฐินใส่ใส่บาตรทำบุญที่ไหนมันก็เรื่องของเขาเขาพอใจเขาไม่ได้ไปนั่ง สมาธิบนหัวของพวกคุณเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเดือดร้อน อืมแค่นี้เองง่ายๆเลยครับ